ปีศาจแดงจะล้างตาหรือแพ้คาบ้าน คาราบาวคัพคืนนี้แอสตันวิลล่ามาเยือนถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด หากประมาทอาจโดนล้างแค้นทันควัน รูปเกมก่อนแข่งแมตช์ที่แล้วแอสตันวิลล่าดูจะเป็นรองเพราะต้องหนีจากโซนท้ายของตารางพรีเมียร์ลีก แต่ไงพอเริ่มเกมกลับดูเหนือชั้นขึ้นมาซะงั้น
Wow.
มีบางครั้งเท่านั้นที่ปีศาจแดงจะครองบอลและทำเกมมากกว่า เป็นการเปิดตัวอูไนอามาเร่กุนซือใหม่อย่างสวยงามและชนะแมนยูไป 3-1 ต้องชื่นชมในการวางแผนกองหลังกองกลางที่อุดรูรั่วและสวนกลับอย่างรวดเร็ว แมตช์นี้มาแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เอริกเทนฮากต้องปวดกระบาลเพราะต้องวางแผนอย่างแยบยลและสร้างเสริมกำลังใจให้ลูกทีมมีความสามัคคีเพิ่มขึ้น
Wow.
ประมวลผล AI ให้ทั้งสองทีมเสมอ แต่แมตช์นี้เหมียวขอเน้นไปที่ด้านแท็กติก หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีกำลังใจและรวมใจรวมกายเป็นหนึ่งเดียว รับรองต้องสู้ไหว เพราะแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
Wow.